คลิปนี้ก็จะสอนวิธีการสมัครแอปไทยดีนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับหรือว่าคนที่เคยสมัครไว้แล้วนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเครื่องนะครับหรือว่าเข้าแอปเดิมไม่ได้ก็สามารถใช้วิธีนี้นะครับในการยืนยันเข้าใช้งานใหม่ได้เหมือนกันนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปไทยดีนะครับ อนุญาตการแจ้งเตือนให้กดอนุญาต หน้านี้ให้กดคำว่าเริ่มต้น หน้าต่อมานะครับให้กดปุ่มถัดไป แล้วก็กดปุ่มถัดไปอีกครั้งครับ อนุญาตให้แอปไทยดีเข้าถึงรูปภาพและวิดีโอนะครับให้กดคำว่าขณะใช้แอปครับ การแจ้งเตือนกดถัดไป สำหรับในหน้านี้ก็ให้เลือกวิธีการลงทะเบียนนะครับให้เราเลือกคำว่าลงทะเบียนด้วยตัวเอง ในหน้าข้อกำหนดและเงื่อนไขหน้านี้นะครับให้กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มยอมรับครับ จากนั้นในหน้านี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ต้องเตรียมข้อมูลสำหรับในการลงทะเบียนนะครับก็จะบอกเลยนะครับว่าต้องมีการถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนด้านหลังนะครับสแกนหน้าแล้วก็ตั้งรหัสเข้าใช้งาน8หลักนะครับในหน้านี้ให้เรากดคำว่าเริ่มต้นครับ แล้วก็ในหน้านี้ครับถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนนะครับให้เรา นำบัตรประชาชนนะครับมาถ่ายรูปให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตามนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ถ่ายแล้วนะครับให้เราดูนะครับว่าบัตรประชาชนของเรานะครับข้อมูลนะครับหรือว่ารูป นะครับชัดเจนหรือไม่นะครับถ้ายังไม่ชัดเจนนะครับก็แนะนำให้เราถ่ายใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดข้อมูลนะครับทุกอย่างดูชัดเจนเรียบร้อยนะครับเราก็ให้กดปุ่มยืนยันครับ ในหน้าจอต่อมานะครับก็จะบอกเลยว่าให้เราถ่ายด้านหลังบัตรประชาชนนะครับหน้านี้ให้กดดำเนินการต่อ จากนั้นก็ถ่ายรูปหลังบัตรประชาชนนะครับให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับตามนี้เหมือนเดิมครับ ถ่ายรูปหลังบัตรแล้วนะครับเราก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับว่ารูปหลังบัตรของเราชัดเจนหรือไม่นะครับถ้าเกิดยังไม่ชัดก็ถ่ายใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดข้อมูลชัดเจนนะครับเราก็กดปุ่มยืนยันได้เลย ก็จะบอกครับว่าถ่ายหลังบัตรประชาชนสำเร็จนะครับกรุณาตรวจสอบข้อมูลบนบัตรหน้านี้ให้กดดำเนินการต่อ ก็จะขึ้นเป็นรูปใบหน้าของเราขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ตรวจสอบความถูกต้องนะครับว่าข้อมูลทุกอย่างในช่องนี้นะครับ ทุกช่องเลยว่าตรงถูกต้องหรือไม่ ถ้าข้อมูลทุกอย่างถูกต้องแล้วนะครับเราก็กดปุ่มยืนยันครับ จากนั้นก็เป็นขั้นตอนที่ต้องสแกนหน้านะครับเราจะต้องนำมือถือมาสแกนหน้าตามท่าทางแล้วก็ที่หน้าจอแจ้งนะครับ หลังจากที่เราได้สแกนหน้าถ่ายรูปเรียบร้อยนะครับผมก็ให้กดปุ่มยืนยันนะครับปุ่มนี้ครับ ในหน้านี้ก็เป็นหน้าที่เราจะต้องตั้งรหัสพิน 8 ตัวนะครับสำหรับในการเข้าใช้งานแอปไทยดีนะครับ แนะนำว่าให้เราตั้งนะครับเป็นรหัสที่เป็นรหัสส่วนตัวของเรานะครับไม่ควรตั้งรหัสที่คาดเดาได้ง่ายนะครับ ในหน้านี้ก็จะขึ้น pop-up มาแบบนี้นะครับให้เรากดปุ่มยินยอมนะครับเพื่อลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ให้เราใส่รหัสพิน 8 หลักที่เราตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าจอนี้นะครับก็ถือว่าเราได้ลงทะเบียนนะครับแอปไทย ID สำเร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นเป็นรูปบัตรประชาชนของเรามาแบบนี้นะครับหน้านี้ให้กดข้าม หลังจากนี้ครับเราก็สามารถใช้แอปไทยดีนะครับในการยืนยันตัวตนกับหน่วยงานต่างๆหรือว่ายืนยันกับทางภาครัฐได้นะครับแล้วก็ เราสามารถที่จะเข้ามาดูข้อมูลส่วนตัวได้นะครับให้เลือกเมนูที่เขียนว่าเอกสารเมนูนี้นะครับ สามารถเข้ามาดูบัตรประชาชนนะครับดูทะเบียนบ้านนะครับดูข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดนะครับ จากในหน้านี้ได้เลยนะครับ และวิธีการสมัครนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับก็จะมีเท่านี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีขอบคุณครับ